ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม เนี่ยครับเนี่ย Newbie T H และเอ่อ Newbie T H and Mark ซึ่งผมก็คือ Mark นะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดต วัน Easter Egg ใช่ แค่นี้แหละไม่ใช่ละ คือ วัน Easter Egg นี้จะเป็นวันจะจัดก่อนงานว่าจะจัด ก่อนที่จะมีงาน Easter Egg ในสหรัฐหรืออะไรก็ได้ต้องตามมา ก็คือ ตอนนี้เขาจัดไปแล้วเขาก็จะมีให้เนี่ย egg hunt หา หา egg เนี่ย หาไข่ นั่น หาไข่มังกรแล้วก็จะได้เป็น custom แต่จะไม่ได้ไข่มา ไม่รู้ต้องทำยังไงแต่ ไม่ใช่แต่อย่าพูด คือผมไป Easter Egg World นะ เออเดี๋ยว ตอนนั้นผมไป Easter Egg มา ผมไปดูนอกรอบมาฮะไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วผมก็เจอไอเนี้ย มันบางอันมันก็จะเกิดอยู่ตรงเนี้ยนั่นน่ะน่ะมันเกิดแล้วน่ะ อยู่ตรงนี้น่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม ตรงที่มีม้วนกระดาษออกมาฟึบมันก็จะมีเกิดตรงนี้บ้าง มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งผมได้ทำการฟักไข่เจ้ามังกร ตัวหนึ่งไว้ฮะ แล้วผมก็ลืมบอกเจ้าไฮเปอร์มันโตเต็มที่แล้วเดี๋ยวผมให้ดูขนาดนะ โอ้ มัน T-pose อยู่โอเคมา นี่ขนาดมันใหญ่มาก เดี๋ยว เราไปดูมังกรที่ผมได้ไข่มาจาก Easter egg ซึ่งผมใช้เวลาซักฟักมันหนึ่งชั่วโมงถ้าจำไม่ผิด ใช่หนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ผมใช้เวลาฟักมัน ตอนนี้มันน่าจะ ready เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นตัวอะไร ตูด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  ว้าว ว้าว ขอดูหน้าตาหน่อย น่ารักจัง สวัสดีจะชื่ออะไรเหรอ เพลิสเออนะอ่านผิดก็ขออภัยด้วย เออตั้งชื่อให้มันใหม่แล้วกันนะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี เออ เออ ตั้งชื่อว่าเจ้าลายแล้วกัน ไม่ใช่ อะไรดี ถ้าใครอยากคอมเมนต์ให้ตั้งชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะฮะ ผมจะรอไว้ นี่ เดี๋ยวผมจะให้มัน เอ่อ อยู่บน แล้วเราจะมาดูที่ World กันนะ ว่า Easter egg เขามีอะไรบ้าง ไป ไฮเปอร์พาพวกไปหน่อยเลยว้าวพอละ เสียงเปลี่ยนเฉย ไปไปไป เราไปที่ Easter Egg World กัน ซึ่งมันก็จะหนามันก็จะมีหน่วยใหม่คือ jelly bean ซึ่งหน่วยเนี้ยผมไปฟาร์มนอกรอบมาได้สองร้อยเจ็ดก็ถือว่าเยอะอยู่ ซึ่งผมได้เป็นตัวนี้น่าจะเท่น่าดูถ้าโตอืม Easter Egg World go to นั่นแหละ Easter เอ่อ Easter World นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Easter Egg ก็ได้พูดโอ้โอเค พูดแค่นี้แหละ เรา go to Easter egg กัน
พูดดังๆหน่อยได้นะมันจะปลอมเสียง
ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ถ้าใครได้ยิน นี่ Easter Egg World จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกระต่าย แล้วก็ต้องเดินมาให้ให้คุยกับมันนะ อันนี้คือสิ่งที่จะมาใน week สองนี่ ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ่าอยู่บนหัวสิ ตามมาจะให้เปิด อันนี้จะเป็นของ week สองนะฮะเนี่ย อันนี้จะเป็นของ week สองก็น่าจะเป็น week นะอันนี้น่าจะเป็น week นี้ แต่อันนี้น่าจะเป็น week สองนะ อย่างที่ตัวที่ผมต้องได้ให้ได้ ซึ่งผมได้ตัวนี้มา ก็ถือว่าดีนะ เนี่ยนี่ talk อันนี้คุย ส่วนอันนี้เป็นแพนนี่คือเมืองของเรานะ origin อันนี้จะเป็นที่แข่งมังกรนะ โอ้โหโคตรสวย โอ้โหแหลกมาก เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวเอาเจ้าไฮเปอร์ออกก่อน เพราะว่ามันตัวใหญ่เกิน เจ้าตัวนี้ ผมจะเรียกมันว่าซามูไร ถ้าผมอ่านผิดก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมก็กำลังให้มีดอยู่ ให้เนื้อ จะได้มีอาหารกิน เฮ้ย แล้ว เอาลืมสปา ลืมไม่ได้ไง ไปไปไปอันนี้ก็จะไม่โอ้แต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ผมแนะนำ เอ่อ การที่เราจะได้ jelly bean อันเนี้ยมันก็จะมีพวกต้นไม้ jelly bean จะเกิดอย่างพวกแถวๆเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู เอออยู่ไหนนะต้นไม้ jelly bean เนี่ยนะนะนะที่มันเรืองแสงเนี่ยนะมันก็จะได้สักประมาณหก jelly bean แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ โอ้ยมันขอโทษในความแหลกด้วยนะ เพราะว่ามันแหลกโคตรๆ อย่างนี้จะเป็นที่หาเป็ดนะฮะ ซึ่งมันได้เงินดีก็ผมก็แบบนี้แหละ แต่อันนี้มันมีคนเล่นอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์ก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้จะเป็นเป็ด นี่เป็น quest ของอันนี้นะ เพราะว่ามัน หาง่าย แต่อันนี้ ผมว่าผมเคยมาเล่นอันนี้ครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ชนะ ซึ่งอันนี้มันเป็น Jelly Bean mini game เออใช่ นั่นแหละ ก็คือ อันนี้มันจะเป็นให้นับเลขหรือสุ่มอะไรก็นี่แหละ ก็ตามนั่นแหละ คือมันจะให้สุ่มว่าละมันจะได้เท่าไหร่ ถ้าคุณใกล้เคียงคุณก็จะได้ Jelly Bean ไป ก็ยังไม่เคยเล่นนะ จุดเก็บเป็ดก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นส่วนอันนี้จะเป็น ให้หา bunny ในโซนเนี้ยไม่ใช่โซนสิเขาเรียกว่าไงนะเป็นแบบที่หานะเพื่อนกำลังเล่นกันอยู่ห้ามเก็บเป็ดนะ นั่นไงผมโดนมา พูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางแมปนะ ในรูต้นไม้ใหญ่นี่มันน่าจะมีอะไรนี่แหละผมว่านะ มันน่าไม่บอสก็ไข่ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็ดด้วย ตรงนี้ก็มี ผมรอก่อน แล้วผมอยากให้มันโตจังเลย อยากเห็นหน้าตาม ก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ เมื่อไหร่จะจบเนี้ย แต่ผมจะไปสาธิตสักการแข่งหนึ่งแล้วกันอย่างเช่นวันนี้ ว่ามันได้เงินสักเท่าไหร่ นี่มันจะ เอ็น ในสิบเก้าวินาที เพราะว่ามีคนกำลังแข่งกันอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ารูตรงนี้คือรูอะไรแต่ผมดูบินเข้าไปดู ว้าวสวยจัง อืมแล้วเขาสร้างรูไว้ตรงนี้ทำแพะอะไรนะมันก็มีแค่เนี้ย ไม่เห็นจะมีเลย อันนี้อีกสี่สิบวิ นี่เพื่อนน่ากำลังจะหาอยู่แน่เลย เพื่อนสู้ๆนะ มันเหลืออีกสามสิบเอ็ดวิสุดท้าย อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้หายไปนะ อืมมันต้องมีอะไรอีกแน่เลยส่วนตรงนี้จะเป็นจุดสปาวนะผมลืมบอก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนปกล็อกอะไรบางอย่างอันนี้ก็จะเป็น ที่ซื้อ Easter egg ค่ะ spawn egg เหมือนนั่นจะเป็น spawn รอบเกาะแถวๆนี่แหละ แค่สองร้อยห้าสิบ นี่เหมือนจะเป็นพวก คล้ายๆอะไรอ่ะ เพื่อนนายเคยซื้อยังอ่ะ เพื่อนน่าจะยัง แล้วผมจะลอง ลองก่อนก็ได้ มันคืออะไร เออลอง อืมมันคืออะไรกันนะ ฮะ ลองเอาอันนี้ใส่ลองดูว่ามันจะ โอ้ มันเป็นที่ฟักไข่ มันก็จะเร็วขึ้นตามเวลาตามที่มันใช้เจลลี่บี ถึงก็ไม่ต้องการตัว เลจินซึ่งตัวเนี้ยมันยังไม่โตเลย ว่าแต่แมว แต่ตัวนี้เริ่มโตแล้ว เจ้าสกายลีกใช่ไหมสกายเล็ก เออสกายลีกหรือสกายเล็กก็ได้ตามตามผู้ชมเลย อืมผมเสียเจลลี่บีมันตั้งสองร้อยไม่เป็นไร เออผมลืมบอกไปตอนนั้นผมไปฟาร์มไข่มาเมื่อคืน หรือว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมมีเก้า jungle egg ละ ซึ่งผมก็ไม่ต้องการแล้วตัวนี้นะผมก็ลบมันไปได้เลย อืมลบ นั่นแหละ เออซึ่งผมก็จะไปทำภารกิจได้หรือยังอ่ะ ก็จะไปได้แล้ว ละมั้ง หวังว่าไม่ใช่จะรออีกนะ หนึ่ง player โอเคสตาร์ท ผมบอกแล้วว่าตัวนี้คือตัวที่บินเร็วที่สุดของผมละ ผมชอบมาก <laughs> ไม่ใช่หรอ ผมจะดูว่ามันจะเกิดตรงไหนบ้าง ถ้าหาได้ครบผมผมอาจจะได้ Easter egg ก็อีกก็ได้ เขาจะไปโลรีบบินไปเลย ไม่ต้อง spawn ข้างบนนี้มาก ใช่ไงว่าละ ผมก็พอรู้อยู่ว่ามันเกิดตรงไหนบ้าง แต่มันจะไม่เกิดข้างบนเกาะนะครับผมบอกไว้ก่อน เกาะที่ลอยฟ้าอยู่ ว่าเกิดผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมเห็นละ รีบบินลงไปแล้ว มันก็จะมีเสียงจิ๊ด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 ของลูกเป็ดอยู่ลูกเจ็ดลูกลูกเป็ดหรือลูกเจี๊ยบก็ได้ แต่เสียงมันคล้ายๆลูกเจี๊ยบเลย ก็จะเป็นเป็ดนั่นแหละ อ๋อเหลือยี่สิบเอ็ดมิล ก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่ ขึ้นมาดูก่อน นี่ไง นั่นไง ว่าละ มา เหลืออีกหนึ่งนาที เราจะครบไหม ครบครบ ยังไงต้องครบ มาตรงนี้ไม่มีเลยเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่าน บันเทิงละ อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ นั่นไง ต้องอยู่บนจุดเกิด แน่นอน แน่นอน มันต้องมีอ่ะ ใช่ไหม อือหือ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ คลิปใกล้แล้ว
น่าจะกินขนมปังนะ
บุครับผมอัดคลิปอยู่ ก็ขอไว้ในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ถ้าได้ นี่ ผมไม่เห็นได้ไงนะ เอาละบันเทิงนะท่านผู้ชม อีกสองตัว สามสิบเอ็ดวิ สามสิบเอ็ดวิ ฮึ Yes sir ได้เลยอ้อหกสิบเจนนี่บี ถ้ามีคนเยอะเล่นๆนะฮะ ก็สามารถเล่นได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ อัปเดตใหม่ แห่ง Easter Egg บ๊ายบายครับ